นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน อ่าวันนี้คุณครูจะมาติวข้อสอบวิชาหน้าที่พลเมืองให้กับนักเรียนนะคะ ในวันนี้ก็ได้หัวข้อไปบางส่วนแล้ว ครูก็ขอให้เด็กนักเรียนกลับไปทบทวนอ่านหนังสือเพื่อมาสอบปลายภาคในวันพรุ่งนี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
หัวหน้าห้องกับรองหัวหน้าห้องมานี่หน่อย เอาเอกสารอันนี้ไปวางไว้บนโต๊ะครูที่ห้องครูให้หน่อย โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยแกนี่มันข้อสอบหน้าที่พลเมืองของพรุ่งนี้นี่ เราแอบเปิดดูกันดีป่ะ
ไปแกเราว่าอย่าเลย มันไม่ดีหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันดูคนเดียวก็ได้
งั้นก็แล้วแต่แกละกัน
เฮ้ยพวกแกฉันได้เฉลยข้อสอบวิชาหน้าที่พลเมืองมาด้วยแหละ
เฮ้ยจริงดิได้มากี่ข้ออะ หูขอดูหน่อยดิ เฮ้ยเจียมไปเลยขอดูหน่อยสิ
นี่พวกหล่อนทำอะไรกันอยู่น่ะ
ฉันได้เฉลยข้อสอบวิชาหน้าที่พลเมืองมาน่ะพวกเธอจะดูป่ะ
ไม่เอาหรอกมันไม่ดีพวกเธออย่าทำเลย ถ้าครูจับได้พวกเธอจะโดนปรับตกกันหมดนะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอไม่พูด ฉันไม่บอกอ่ะ ครูคงคงไม่รู้หรอก
แล้วแต่นะ งั้นฉันกลับแล้ว
บาย
เอาหัวหน้าห้องมาเอาข้อสอบไปแจกเพื่อนๆซิ
โอเคค่ะ
นักเรียนทุกคนตั้งใจสอบอย่าลอกกันนะคะ อ้าวหมดเวลาทำข้อสอบแล้วนะคะ เอาปากกาวางทับกระดาษคำตอบไว้แล้วเดินออกจากห้องได้ค่ะ
วันนี้ข้อสอบโคตรง่ายเลยอ่ะ
เอ๊ะทำไมคะแนนข้อสอบมันเท่ากันแทบทุกคนเลยล่ะ ถูกก็เหมือนกันผิดก็เหมือนกันต้องมีการทุจริตแน่ๆครูตรวจข้อสอบวิชาหน้าที่พลเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ พบว่านักเรียนได้คะแนนเท่ากันคำตอบเหมือนกัน ผิดเหมือนกัน ซึ่งบุคคลเหล่านั้นนั่งใกล้กันด้วย มีอะไรจะบอกครูไหมคะ ไม่มีใครยอมรับครูจะปรับตกทั้งห้องนะ
พวกหนูเองค่ะ หนูเป็นคนเอาข้อสอบ ออกมาค่ะ ตอนที่หนู เอาเอกสารไปเก็บให้ครู หนูก็เลยเอาข้อสอบออกมาให้เพื่อนๆค่ะ
ครูรู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันผิดปกติที่พวกเธอจะสอบได้คะแนนสูงขนาดนี้ ครูขอให้การกระทำครั้งนี้เป็นบทเรียนสำหรับพวกเธอนะ ว่าการทุจริตมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โดยเฉพาะพวกเธอที่เป็นคนรุ่นใหม่ ที่จะได้เป็นกำลังในการพัฒนาของประเทศในอนาคต จะต้องปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ร่วมกันต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ค่ะ พวกหนูจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติค่ะ